หยุดการพัฒนาแบบทำลายล้างธรรมชาติ เริ่มต้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน เปลี่ยนไปสู่วิถีชีวิตที่ฉลาด เมืองฉลาด สะอาดพลังงาน เริ่มต้นที่ตัวเรา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก่อตั้งในปี 2477 เพื่อสอนวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง จากบทบาทที่ผ่านมาในเรื่องประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพ สู่บทบาทใหม่ในเรื่องการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน ซึ่งรวมถึงการลดความเหลื่อมล้ำและการสร้างความเป็นธรรมทางสังคม และนี่คือแผน 17 ปีที่จะทำให้ธรรมศาสตร์บรรลุเป้าหมายการเป็นมหาวิทยาลัยยั่งยืนในปี 2577 ซึ่งเป็นปีที่ธรรมศาสตร์จะมีอายุครบ 100 ปี ธรรมศาสตร์สมาร์ทซิตี้ เริ่มต้นที่ศูนย์รังสิต เราจะลดการใช้พลังงานจากการไฟฟ้าเหลือ 50% ภายใน 3 ปี 30% จากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานหมุนเวียนอื่นๆ ได้แก่พลังงานลมและไบโอแก๊ส และอีก 20% มาจากมาตรการการประหยัดพลังงาน โดยเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าและเปลี่ยนพฤติกรรม ภายใน 3 ปีข้างหน้า เราจะติดตั้งระบบแบตเตอรี่เก็บไฟฟ้า เพื่อให้สามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ในตอนกลางคืน และติดตั้งระบบการจัดการพลังงานแบบไมโครกริดเพื่อบริหารจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพ เป้าหมายคืออีก 17 ปีข้างหน้า เมื่อธรรมศาสตร์ครบ 100 ปี ศูนย์รังสิตจะเป็น Net Zero Energy Campus ที่พึ่งตนเองทางพลังงานได้ 100%ใช้การสัญจรที่ไม่ปล่อยคาร์บอน ด้วยการเป็นมหาวิทยาลัยใช้จักรยานที่มีทางจักรยานยาวรวมกันกว่า 15 กิโลเมตร มีไบกี้ ระบบจักรยานแชร์ริ่งยืมคืนอัตโนมัติ โดยจะมี A-Bikey หรือ Anywhere Anytime Anyone Bikey เป็น Bike Sharing รุ่นต่อไปที่จะจอดคืนที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องมีสถานีต่อไป เราจะเปลี่ยนรถชัตเทิลบัส รถตู้โดยสาร และรถมหาวิทยาลัยให้เป็นรถไฟฟ้าที่ชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์บัส รถชัตเทิลบัสพลังไฟฟ้าแสงอาทิตย์เริ่มแล้ว 6 คัน และจะเปลี่ยนทั้งหมดภายในปี 2563 การสื่อสารจะเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นระบบดิจิทัลและ Internet of Things โดยมีระบบ LoRa Wide Area Network มารองรับ มหาวิทยาลัยต้องรับใช้ชุมชนและสังคม ไม่ใช่แค่กิจกรรมนักศึกษา หรือเพียงแค่จิตอาสาของอาจารย์ แต่อยู่ในการเรียนการสอนและการวิจัย วิชา TU100 พลเมืองกับการลงมือแก้ปัญหา เพื่อให้นักศึกษาปีหนึ่งเรียนรู้ปัญหาชุมชนและปัญหาประเทศไทย และลงมือแก้ไขด้วยตนเอง เพราะตัวชี้วัดความสำเร็จของธรรมศาสตร์ คือความสุขของประชาชนรอบมหาวิทยาลัย เพิ่มพื้นที่สีเขียวจาก 40% เป็น 70% เพิ่มสวน เพิ่มต้นไม้ใหญ่ เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยในสวน และดูดคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนมา สร้างเส้นทางเดินเท้าและทางจักรยานเชิงนิเวศ และเชื่อมต่อคลองในมหาวิทยาลัย เพื่อกิจกรรมพายเรือเรียนรู้ธรรมชาติ ใช้ทรัพยากรให้น้อยลง รีไซเคิลให้มากขึ้น เราจะสร้างโรงแยกขยะและระบบแยกขยะใหม่ทั้งหมดในปี 2561 พร้อมกับมีมาตรการในการลดขยะอย่างจริงจัง เป้าหมายคือลดปริมาณขยะที่ส่งออกไปให้เหลือ 50% ภายใน 7 ปี และจัดการขยะจนไม่มีขยะส่งออกไป หรือ Zero Waste ในอีก 17 ปีข้างหน้า มหาวิทยาลัยต้องเป็นกิจการไม่แสวงกำไร เราจึงต้องมีเศรษฐกิจที่ฉลาด เพื่อบริการชุมชน รับใช้สังคม และพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวไปอย่างยั่งยืน การลงทุนในเรื่องความยั่งยืนที่เกิดรายได้ จะใช้รูปแบบ Public Private Partnership ดังเช่นโครงการ Solar Rooftop ให้เอกชนเป็นผู้ลงทุน มหาวิทยาลัยซื้อไฟฟ้าโดยได้ 10% กลับคืนมา เงินจำนวนนี้จะนำมาตั้งเป็นกองทุนมหาวิทยาลัยยั่งยืน เพื่อใช้จ่ายในโครงการและกิจกรรมเพื่อความยั่งยืนต่างๆ ต่อไป จากนี้ไปเราจะสร้างแต่อาคารที่ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมกับปรับปรุงตึกเก่าตามมาตรฐานสถาบันอาคารเขียวไทย อาคารใหม่จะต้องได้มาตรฐาน TREES New Construction อาคารเก่าก็จะปรับปรุงให้ได้มาตรฐาน TREES Existing Building อะไรที่เราไม่เห็นเราก็ควบคุมไม่ได้ ดังนั้นจะบริหารจัดการอย่างฉลาดได้ ต้องเริ่มต้นด้วยการมองเห็น ระบบวัดการใช้ไฟฟ้า น้ำประปา เครื่องปรับอากาศ จะเปลี่ยนเป็นสมาร์ทมิเตอร์ เพื่อให้คณะหน่วยงานและผู้อาศัยในหอพัก ลดการใช้ไฟฟ้า และน้ำประปาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รถโดยสารทุกคันของมหาวิทยาลัยจะต้องติดตามและควบคุมได้ มีการประชุมรายงานติดตามผลที่ประชุมผู้บริหารและคณบดีทุก 6 เดือน เพื่อให้สำเร็จตามแผนทั้งหมดนี้ นวัตกรรมการสัญจร ธรรมศาสตร์ Smart Bike Meter ระบบติดตามและคำนวณค่าโดยสารสำหรับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นวัตกรรมเพื่อผู้พิการ ชุดถอดประกอบรถเข็นคนพิการแบบใช้ไฟฟ้า เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่ของผู้พิการที่ใช้รถเข็น นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม พาราโวลา แผ่นวัสดุดูดซับน้ำมันแบบใช้ซ้ำได้ ที่ทำจากยางพาราสำหรับแก้ปัญหาน้ำมันรั่วไหลที่เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ Deep Eye Application เพื่อใช้กล้องมือถือในการตรวจดวงตา เพื่อคัดกรองโรคเบาหวานขึ้นตา เพื่อส่งต่อไปที่โรงพยาบาลของมหาวิทยาลัย สวนหลังคาอาคารป๋วย100 ปี ซึ่งเป็นสวนหลังคาขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่ผสมผสานสวนสาธารณะกับเทคโนโลยีหลังคาซับน้ำฝนและกรองน้ำ ไม่ใช่เพื่อธรรมศาสตร์ แต่เพื่อโลกของเรา เพื่อสังคมของเรา เพื่ออนุชนคนรุ่นหลัง ถ้าธรรมศาสตร์ทำได้ ที่อื่นก็ทำได้ แผน 17 ปีทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ที่ศูนย์รังสิต แต่คือสิ่งที่ธรรมศาสตร์จะทำทุกที่ทั้งที่ท่าพระจันทร์ศูนย์ลำปางและศูนย์พัทยา แต่แผนไม่ว่าจะดีแค่ไหนก็ไม่สำเร็จถ้าไม่ลงมือทำ ไม่ว่าท่านจะอยู่หน่วยงานไหน ไม่ว่าท่านจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน หรือเป็นคนทั่วไป เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ ลงมือทำกันนะครับ พวกเราปิดคอม ไป
ผมว่ายังไม่ค่อยดีครับอาจารย์ ผมขออีกเทคนึงนะครับ
พอแล้วพอแล้ว สร้างภาพกันพอแล้ว ถึงเวลาต้องลงมือทำแล้ว ไปพวกเรา